สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ชอบอิสระครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ My Family ยูฮู วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพ่อแม่ผมให้มากขึ้นครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพ่อกับแม่ของผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีคำถามจะถามครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
คำถามที่หนึ่งครับ พ่อกับแม่เกิดที่ไหนครับ
พ่อเกิดที่จังหวัดขอนแก่นครับ แต่ว่ามาเรียนหนังสือต่อที่กรุงเทพครับ แล้วก็โตยาวจนกลายเป็นคนกรุงเทพไปเลยครับ
แม่ครับ
ส่วนแม่ก็เกิดที่กรุงเทพ แล้วก็อยู่กรุงเทพยาวเลยครับ
ก็เลยเป็นคนขอนแก่นครับ
เฮ้ย กรุงเทพ
คำถามที่สองครับ พ่อกับแม่ทำอาชีพอะไรครับ
พ่อรับราชการครับ เป็นอัยการครับ
ส่วนแม่เคยเป็นผู้ประกาศข่าว แต่ว่าตอนนี้แม่ออกมาเลี้ยงลูกแบบเต็มตัวเต็มเวลาเลย แต่ว่าก็ยังทำคอนเทนต์ออนไลน์อยู่ยังรายงานข่าว เป็นเหมือนนักข่าวคนหนึ่งแหละค่ะ
คำถามที่สามครับ ว่าเรามีวัฒนธรรมที่พ่อกับแม่คิดว่าสำคัญบ้างไหมครับ
สำหรับพ่อนะครับ วัฒนธรรมของครอบครัวเราที่สำคัญก็คือการไม่มีความลับต่อกันครับ แล้วก็สนิทกัน พูดคุยกันได้ทุกๆเรื่องครับ
สำหรับแม่ก็คือการพูดคุยกันด้วยเหตุผล ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องสื่อสารกัน หรือว่าเราอาจจะเห็นไม่ตรงกัน คิดไม่เหมือนกัน เราก็เอาเหตุผลของแต่ละคนมาพูดคุยกัน โดยที่ไม่ใช้อารมณ์นะคะ
คำถามสุดท้ายว่าเรามีอะไรที่ ทำเป็นประจำแล้วพ่อกับแม่คิดว่าสำคัญบ้างไหมครับ
สำหรับพ่อนะครับก็คือการกินข้าวเย็นร่วมกันในทุกๆวันครับ เริ่มกินพร้อมกันแล้วก็เลิกกินพร้อมกันครับทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างน้อยในแต่ละวันครับ
มันก็จะยังมีการทำกิจกรรมอื่นๆในแต่ละวันที่เราทำไปด้วยกันได้ อาจจะเป็นกิจกรรมที่พี่ปุณสนุกหรือชอบที่จะทำอย่างเช่นเล่นฟุตบอล แม่กับพ่อกับน้องก็สามารถที่จะเล่นด้วยมีส่วนร่วมกันได้ รวมถึงการอ่านนิทานด้วยกันตอนก่อนนอนด้วยค่ะ
คุณตุ่นปากเป็ดตอบอย่างหงุดหงิด โอ๊ย เย็นจัง
เพื่อให้เราได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานกับกิจกรรมนั้นด้วยกันค่ะ
และตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการ My Family ยูฮูแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
5 4 3 มองกล้อง
สวัสดีครับ ผมเด็กชาย ผม My Family ยูฮู
โอเค อ้าวง่วงซะแล้ว แม่ของผมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ
ต้องบอกไหมครับนี่คุณพ่อครับ นี่คุณแม่ครับ
คุณแม่มั้ง
My Family ยูฮู